พระคาถา ณฉัพพรรณรังสี เป็นคาถาเมตตามหาเสน่ห์ประเสริฐยิ่งนักหาค่ามิได้ ฉบับนี้เป็นฉบับวัดประดู่โรงธรรม อยุธยา สืบมาแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้ต้นฉบับมาจากหลวงปู่วัดมะขามเฒ่าฉบับหนึ่ง และจากต้นฉบับของสมเด็จกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญอีกฉบับหนึ่ง สอบถามตรงกัน
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโรมณี โชตกัง พุทกาโรสังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโรมณี โชตกัง พุทกาโรสังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโรมณี โชตกัง พุทกาโรสังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มณี โชตกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มณี โชตกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มณี โชตกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มณี โชตกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มณี โชตกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มะณี โชตะกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มะณี โชตะกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มะณี โชตะกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง นะสุวัณโณ นะมัสสิตวา โมกาโร มะณี โชตะกัง พุทกาโร สังขะเมวะจะ ทากาโร สุริยังเอวะ ยะกาโร มุขะเมวะจะ สัทธะมะมัง มะมังทะสะ กะระณียะเมตัง สัตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จิตตัง จิตตัง เชยยะนารี จักกวัตติราชา มโนโจรัง ไมตรีจิตตัง